สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 25 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ ก็ ฤกษ์งามยามดีนะครับนำ ลูกศิษย์มา ฝากเจ้าถ้ำเขาอ่ำนะครับ แล้วก็ประกอบพิธีอัญเชิญ ทำพิธีตัดเหล็กไหลนะครับให้เป็นความรู้นะครับ เพื่อสืบทอดวิชาของครูบา อาจารย์ไข่อาจารย์ลำยุนคำนาคนะครับ ในครั้งนี้นะครับ อาจารย์ชัยวัฒน์นะครับเป็นผู้อัญเชิญ นะครับ แล้วก็อาจารย์เต้นะครับ ขณะทำพิธีนะครับก็ฝนตกมาค่อนข้างหนักนะครับ ก็เป็นภาวะที่เหน็ดเหนื่อย ในการอัญเชิญในครั้งนี้นะครับ เนื่องจาก ไม่สะดวกนะครับ การทำภารกิจพิธีก็ค่อนข้างที่จะ ยากมากๆเลยนะครับ ฝนก็ ริน เข้ามาในถ้ำนะครับ เป็นน้ำย้อยเต็มถ้ำเลยนะครับ
โนธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมาคาภราโทจาอิเจตังรัตนาตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะสัพพะสุขาอุปัทวา อันตรายาจนาสันโตสัพพะโสติภวันตุเต สัพพันธุงนารินทางปาริตานุภาโวสัทธาราคาตุ เต ภริตวานเมตังสเมตาพระทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพระนัน โต สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารัตเตจันทาริเควิมาเน ทีเปรัตเทจักขาเมตรุวนาคาเนเกหาวทุมมิเขเตภุมาจายันตุเทวา ชราธราวิสเมยคคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิจราวัจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมสวนการโรอายัมพระทันตาธัมมสวนการโรอายัมพระทันตาธัมมสวนการโร อายัมพระทัน ตา
สาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกาพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัพ
Indāsāvaṃ
mahāindāsāvaṃ.
ความเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอริยเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกขึ้นมาด้วยน้ำมันพระดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขอตัดธรรมยาเม พุทธังขาด ธัมมังขาด สังฆังขาด
เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน